น้องอเล็กลูกชายแม่บุ๋มปนัดดาในวัย เก้า เดือนใบหน้าเริ่มเปลี่ยนแล้วสำหรับครอบครัวของพิธีกรชื่อดังบุ๋มปนัดดากับสามีก๊อตอาทิตย์และลูกชายน้องอเล็กมีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาฝากแฟนคลับเสมอเลยค่ะแถมบ้านนี้เขายังหน้าตาดีกันทั้งบ้านเลยด้วยสำหรับน้องอเล็กนั้นกลายเป็นขวัญใจของพี่ป้าน้าอาทั้งหลายไปแล้วไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูน่ารักไปหมดเลยซึ่งตอนนี้น้องอเล็กก็มีอายุได้ประมาณ เก้า เดือนกว่าๆแล้วค่ะกำลังอยู่ในวัยน่ารักเลยแถมยิ่งโตหนุ่มน้อยก็ยิ่งฉายแววความหล่อน่ารักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างล่าสุดบุ๋มก็ได้ออกมาเผยภาพของลูกชายสุดที่รัก โดยระบุว่าใครไหวไปก่อนเลยผมยังไม่ตื่นครับ แฮชแท็ก อเล็ก แฮชแท็ก นายมันโซ แฮชแท็ก อเล็ก แฮชแท็ก เด็กชายมะเขือเทศซึ่งภาพเซตนี้เห็นได้ชัดเจนเลยค่ะว่าน้องอเล็กนั้นใบหน้าเริ่มเปลี่ยนแล้วใบหน้าของหนุ่มน้อยไปในทางคุณพ่อเยอะมากๆเลยทีเดียวค่ะหล่อได้คุณพ่อจริงๆนอกจากใบหน้าที่จะเริ่มเปลี่ยนแล้วน้องอเล็กยิ่งโตก็ยิ่งหล่อน่ารักมากขึ้นทุกวันเลยลูก